โอเค ขอตัด ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันอุ่นดีนะ ท่านผู้ชมคิดว่าตรงนี้มันอุ่นไหม มันอุ่นมากเลยนะ ใช่ไหมท่านผู้ชม ถึงแม้จะเปิดคลิปแบบเพื่อ ตรงนี้มันอุ่นมากเลยท่านผู้ชม ไม่ร้อนเลยนะ ไม่เท่านี้นะ เริ่มเกมกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม เติมเป็นเดือดกินแล้วจะกินไก่ทอด ไม่มีอะไรหรอก เล่นเลย ขอเล่นก่อนนะครับ ให้ผมเล่นหน่อยเหรอ เชลสกี้เลย เชลสกี้ เชลสกี้ผมด้วย โอเค กลับมาแล้ว เมื่อกี้เสียงยายผมเข้านะคะ ขอโทษ ที่ผมมีไก่ เดินไก่ นี่ก็ไปทำงาน ก็ทำงานด้วย ให้เขา เล่น ซื้อเฉยๆ เฮ้ย แสงสว่างหน่อยดิ ทุกคนคิดว่ายังไง ผมควรซื้อโนริปะ เนี่ย ผมควรซื้อโนริหรือวันเอ็ก หรือเกต66 หรือจอห์นโด หรือบักเด็กเปรตครูคิดนั่นแหละ แล้วผมอยากได้สกินนี้ออกมา มันชื่อสกินอะไร หาแป๊บนึง โอ้ ตอนแรกผมคิดว่า 1,000 นะ นี่สกินได้ไหม นี่นะ อยากได้มาก เฟสมิน คนใหม่ ฟัก ดูเขาเล่นกันหน่อย สวัสดีวันนี้ ไม่มีไม่ให้ถือได้ไหม ไปไปไป โอเค เดี๋ยวจะตัดไป มาท่านผู้ชม ถ้าให้มีเก้าอี้ให้ดู เดี๋ยวผมทำเก้าอี้ให้ดู เฮ้ย อะไรนะ เก้าอี้สีเขียว ไปตัด มาเต้นให้ท่านผู้ชมดูก่อนสัก 30 วิ เว้ย ตอนแรกผม น่าจะ ให้เราไปที่ทีวีชั้น 2 แล้วกดไปที่ทีวีก็ได้ ไปฮะ โอ้โห ไมสโตน 4 ว้าว ชิบหายแล้วว่า เออ ทุกคน ใครรู้มั่งว่าเนี่ยนะคืออะไร นั่นน่ะ ไอ้แดงๆ เออ เอ้ย เอ้ย ไม่สนใจเลยเนาะ ว่าจะให้ผมเล่น ไม่เล่น โอ้ ว้าว โอ้ย เอ้ย K337 K1337 ลืม โอ้โห ชิบหาย K1337 ช่วยด้วย ไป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  อู้ เนี่ย คนเห็นสเตนปะ มีคำถามคือว่าแบบพวกเราชีวิตมันจะโดนสตันเนี่ย ก็ผมเห็นเขาเด้งขึ้นไป ใครเต้นเนี่ย เอ้ย เต้นเลย ไม่มีอะไรเลย ไก่ก่อน ชุบ ชุบ โอเค น่าไปยิงเป็ดเลย เมื่อกี้ไปทำอะไรคือ เป็นอะไรอะพี่ โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย ดู โอเค ที่จริงผมว่านัดได้คิลเลอร์เพื่อน แต่แค่พวกเขาไม่มากัน นี่นะ คราวนี้คือ 99 ของผมในชีวิตจริงอะ ผมไม่เข้าใจ ผมไม่รู้ว่าคือเขาดี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ได้อะไรอะ ทูทามมึงแทงไม่โดน ก็ทูทามมันต้องไมสโตนสี เลย โอ้ ตายแล้ว ผ่านมา 10 กว่านาที เฮ้ย เพื่อนผมไม่ตอบ เพื่อนผมนี่เข้าไม่ได้นี่หว่า ผมอยากรู้เขาปรับอะไรพี่นะ แป๊บนึงขอคุย โอเคนะ โอเค กลับมา เป็นไงกัน ไอ้ที่ครู อ้าว เอ้ย ทำไมไอ้พอดเพื่อนผมเป็นอย่างนั้น เมื่อกี้อะไร ก็นี่แน่เลยสิ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ ใช่ เอ้ย มันไม่รู้ได้ไง เสียงบ้าไปไหน เฮ้ย ช่วยด้วย ดีของเพื่อนผม ทำไมกูไม่เห็น ไอ้บูมันตายคนแรกเลย แป๊บนึงก็คุย เอ้ย โอเคมา เออ ไม่รู้อะพี่รู้ถึงมาเต้น เต้น โอเคโอเคโอเค โอ้ยอะไรวะ <laughs> มึงมาทำอะไรแกฉันน่ะมึงตบก็ไม่ได้หรอก พากเสียงเลย เต้นต่อ เต้นเลสกี้แมน เอ้ยนี่อะไรวะ อะไร ก็ด่านนี้ ผมชอบนะ ทำอะไรอะเพื่อน เฮ้ย ไอ้ เมื่อกี้ขอแอบแป๊บ คนผมไม่เห็นชื่อเพื่อนผมนี้ ให้ เออ ให้ทำยังไงนี่ ปิดเพลงไง ปิดเพลง คงจะช่วยได้ เอิ่ม ช่วยได้ดิ คนช่วยได้เนาะ มาเดี๋ยวผมไปช่วยเองทุกคน เข้ามาเห็นเด็กเองไม่ใช่เลย กูคิดกลับมาก คงจะช่วยเก็บกบเสียงเพลงข้างนอกใช่ไหม ผมทำอะไรไม่ได้ ทำนั้น อุ้ย ไม่เอา ลิดมาสแตนอินของ ลูเซียนิก้า พูดอะไร เฮ้ย ลากดิเว้ย เหี้ยอะไร มันต้องรัดขนาดนี้เลย เอ้ย เอ้า โอ้ กูไม่ทำแล้ว นี่กูมาตีกูคิดต่อ อ้าว ผมไม่ได้เสียงกูคิด เพลง เฮ้ย นี่กู นี่ ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกัน อู้ ฉันที่เวล 14 เอาเลย เข้ายังไงอะ เสียงเรื่อยๆ ถ้าผมจะพูดกบเลยๆ แล้วกัน โอเค ตอนนี้เราก็เล่นมาจนเซเลกี้เวล 14 แล้ว ไม่รู้ว่าเสียงมันจะกลบได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้นะ ผมอยากได้เกส 666 ไม่ก็เกส 666 อะช่างเถอะ คนก็บอกมา ผมเคยคนซื้อในเกม จอห์นโดโด จอห์นดำ โนลีหลี วันเอ็ก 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 วัน หรือเกส 664 หรือวัน หรือ ทำไมมึงไม่เป็นเกส 777 ช่างเถอะ ไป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  ใครได้เป็นวะ โอ้ย ว่าผมเป็นว่ะ Let my standing โอ้ย ด่านนี้เอ้ย ด่านนี้ รู้สึกว่าด่านนี้เล่นยาก เฮ้ย ในนี้มีด้วยเหรอ เฮ้ย เย้ ขอบคุณ <laughs> ตีเบอร์ตัวเองโมฮะ ขอมาหลบในนี้ก่อน ปั่นไฟสักครู่ โอ้ มึงจะยาววะไอ้ นี่ก็จะยังไป โอ้ย โอ้ย ก็ไม่ปรุงไม่ปรุง บอกเลยว่าดูยาวๆเพลินๆ เอ้ย อย่าไปลงน้ำเน่าเว้ย มันไม่ ชิบหายแล้ว เน็ต เน็ตมันเสือกปิงเลย ปิงกะหรี่ ทำอะไรอ่ะ แผนการสุดชั่วนี่หว่า นั่นนั่นน่ะ เห็นปะ ดูนั่น มันโคตร เอ้ย เขาไม่ได้กินไก่ก่อน เออ มันไม่เห็นผม โอ้โห สีเหลืองกากขนาดนี้ไม่เห็นผม นี่ฮะ เออ เมื่อกี้เสียงใครเป็นดาวะ เอ้ย เห็นเลย พี่ซอมบี้นี่คือเพื่อนผมครับ ดูดิ ก็ไม่ใช่ เออ ช่าง ผมมีคนหนึ่ง ทำไมผมไม่เห็นวะ เป็นรอย เอ้า โอ้โห โอ้ย ชนะ ชนะแล้วเวลมันอัพเลย หวั่นมาก ระหวั่นเลย ก็เดี๋ยวผมจะฟาร์มเลย ผมไม่ถนัดเรื่องนี้ ไม่มีไก่ให้รับประทาน รูปนี้ ยังไม่ถนัด เออ แป๊บนึง ไอตัวนี้ชื่ออะไรวะ เหี้ยใคร เออ เล่นเป็นแต่ชื่อ มันไปไหน ทำไมมันเล็กๆ นี่กูทำ เอ้า เฮ้ย กูตีเวโรก้า มาเถอะ เฮ้ย ไอ้อะ เออ อู้ ตีไม่โดน เออ ไอ้ตัวอะไรวะ เอ้ย เอ้ย What's up, bro? What's up, bro?
What's up, bro? ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว What's up, bro? เปิดอัลติเลยแล้วกัน เอื้อ เฮ้ย โอ้ บอกเลยดิ เอ้ย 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 ขอฆ่าหน่อยดิ ให้กูฆ่าดิ เออ ไม่ให้กูฆ่า มึงก็ต้องให้กูฆ่า เอ้ย ตีไม่โดนอีก เออ เออ จะต้องทำไง เอ๊ะ เนี่ย โอเค เนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อะ ค่อยๆ กูทำ กูข้ามเลย ดูเกลียดจริงๆ กูทำ กูทำ ยะ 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 เอา เฮ้ย เออ Let my standing go back home go อ่ะ ขอตบก่อนปิดเกม บอกเลยว่าเล่น โอเค 20 กว่านาทีแล้ว หนึ่ง ต้องขอคุยเพื่อนก่อน โอเค กลับมาเลย โอเค ใครเป็น โอ้ย เยี่ยว โคตรด่านสกอร์โลก แอบไหนดีว่าได้ด่านนะ เออ โอ้ ตีอากาศ เอ้ย เจ็บ โอ้ Let my standing อ่ะ กินก่อน เอ้ย โอเค ขอตัดคลิป ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บาย